คำคำหนึ่งที่เรามักจะได้ยิน ได้ฟังกันอยู่เสมอ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการคุกคามการรังแกกันในที่ทำงานคือคำว่า Workplace Bullying นะครับ Workplace Bullying เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่คนคนหนึ่ง หรือกลุ่มหนึ่ง กระทำออกมาและไม่เป็นที่ต้องการนะครับ แล้วทำให้คนอื่นเนี่ย รู้สึกไม่สะดวกใจ รู้สึกลำบากกายลำบากใจเช่น รู้สึกหวาดกลัวรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับหรือรู้สึกว่าดูถูกดูแคลน รู้สึกเสียใจไม่พึงพอใจ นะครับ พฤติกรรมที่จะถือว่าเป็น Workplace Bullying หรือการ กลั่นแกล้งรังแกกันในที่ทำงานเนี่ยนะครับ มันมีหลากหลายมากเลยนะ เราต้องไปดูไปช่วยกันกำหนดว่าตกลงแล้วจะมีการปฏิบัติการแสดงออกอย่างไรบ้าง ที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการกลั่นแกล้งรังแกกันในที่ทำงานถ้าพูดในแง่นี้คือเป็นพฤติกรรมที่มันไม่พึงประสงค์เป็น unwanted behavior นะครับซึ่งทำให้ อีกคนคนหนึ่งเกิดความหวาดกลัวเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความรู้สึกไม่สบายใจเกิดความรู้สึกเสียใจทุกข์ใจลำบากกายลำบากใจอย่างที่ว่า นะครับ และแต่ละองค์กรอาจจะมี ขอบเขตของพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์แบบนี้นะครับแตกต่างกันไปบ้างนะครับ มายกตัวอย่างเช่น พฤติกรรม ที่ พูดถึงคนคนหนึ่งในทางที่ไม่ดีในที่ประชุมอย่างเงี้ย นะครับหรือ ให้ workload ภาระงานกับคนคนหนึ่งมากกว่าอีกคนคนหนึ่งโดยที่ไม่มีเหตุผล และต้องมีพื้นฐานของการกลั่นแกล้งรังแกกัน ทุกสิ่งเนี่ยที่เป็นพฤติกรรมเนี่ยมันจะต้องมีพื้นฐานมาจากการกลั่นแกล้งรังแกกันหรือความต้องการที่จะ ทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกเสียหน้ารู้สึก ไม่สบายใจรู้สึกหวาดกลัวรู้สึกกังวลใจแบบนี้นะครับ หรือไม่อนุญาตให้ใครสักคนหนึ่งนะครับเข้าคลาสฝึกอบรม ในขณะที่อนุญาตให้คนอีกคนหนึ่งไปเข้าคลาสฝึกอบรมแทนโดยไม่เหมาะสมโดยที่ ไม่มีเหตุผลนะซึ่งมันแสดงให้เห็นได้ชัดว่าเป็นการกลั่นแกล้งรังแกกันนะครับหรือเผยแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่งในทางที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสื่อมเสีย รวมทั้งตัวอย่างพฤติกรรมอย่างเช่น การกันใครสักคนหนึ่งนะครับหรือว่าไม่ดึงใครสักคนหนึ่งเข้ามารวมกลุ่มเวลาที่ต้องทำงานด้วยกันทั้งที่เขามีความจำเป็นที่ต้องมารวมกลุ่มทำงานแบบนี้ โดยเจตนาโดยความต้องการก็คือการแกล้งกันเขาออกไปให้เขารู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเสียหน้าลักษณะแบบนี้นะครับ พฤติกรรมการกลั่นแกล้งรังแกกันในที่ทำงานเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่พึงประสงค์เลย ผมเชื่อว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะคุ้นกันว่า ถ้ามอง setting ของในโรงเรียนนะครับจะมีข่าวออกมาให้ได้ยินได้ฟังว่า โรงเรียนเนี่ยเป็นที่ที่มีการรังแกกันนะ มีการกลั่นแกล้งกันเยอะมากนะครับสูงเป็นลำดับ2ของโลกรองมาจากญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป นี่เป็นเรื่องที่ ผู้บริหารเป็นเรื่องที่หัวหน้างานเป็นเรื่องที่ผู้จัดการอย่างท่านทั้งหลายเนี่ยปล่อยผ่านไปไม่ได้นะ ต้องมานั่งดูกันสักนิดหนึ่งว่าเรามีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในที่ทำงานหรือไม่นะครับเพราะมันก็จะเกิดความรู้สึกไม่สบายใจมันส่งผลให้เกิดบรรยากาศในการทำงานระหว่างกันมันแย่ นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของเราแหละเป็นหน้าที่เชิงการบริหารจัดการที่เราต้องไปดูนะครับไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้และทำความเข้าใจกับน้องๆนะครับแต่ละคนในทีมของเราว่าเอ้ยเราทำงานด้วยกันเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างกันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็จะมีคำแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับการป้องกันไม่ให้เกิด ภาวะที่เรียกว่า Workplace Bullying หรือการกลั่นแกล้งรังแกกันในที่ทำงานนะครับ อันแรกผมอยากแนะนำว่าคงต้องฝึกอบรม บุคลากรที่เป็นหัวหน้างานผู้จัดการนี่แหละ ในเรื่องที่เจาะจงนะครับใน issue ที่เฉพาะเจาะจงเลยเช่นพฤติกรรมที่เป็นการทำให้ลูกน้องไม่สบายใจโดยที่ตัวเองอาจจะไม่ตั้งใจ อคติความลำเอียงบางอย่างนะครับที่มันไม่พึงประสงค์ ที่จะต้องไม่มี รวมทั้งเรื่องของการข่มเหงรังแกกันทางเพศหรือการคุกคามกันทางเพศนะครับด้วย มันก็เป็นพฤติกรรม Workplace Bullying อันหนึ่งนั่นเองนะครับ องค์กรเนี่ยควรจะต้องทบทวนแหละ ว่า policy นโยบายแนวปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันการแก้ไขปัญหาการ ข่มเหงรังแกการกลั่นแกล้งกันในที่ทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยเฉพาะ การกำหนดนโยบายที่เกี่ยวกับ การป้องกันแก้ไขปัญหา ขึ้นมาในองค์กรและสื่อสาร ให้กับพนักงานเนี่ยได้ทราบทั่วกัน เริ่มต้นตั้งแต่คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับ แล้วก็ส่งสารไปยังพนักงานทุกๆคนว่าแม้แต่การกลั่นแกล้งรังแกกันที่ทำกันในระหว่างเพื่อนในกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่พึงประสงค์และมัน ขัดกับข้อบังคับการทำงาน แน่นอนมันคงต้องมีการเทรนหรือฝึกอบรมกลุ่ม พนักงานนอกเหนือจากกลุ่ม Line Manager นะกลุ่มของพนักงานด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องที่มันเจาะจงมาที่พฤติกรรมที่เป็น unacceptable behaviors นะครับหรือว่าจะแสดงพฤติกรรมอะไรที่ไม่พึงประสงค์แบบนี้ออกมานี่เป็นข้อต้องห้ามนะครับไม่ให้เกิด ในองค์กรของเรา ไม่งั้นมันจะส่งผลกระทบต่อคนและกระทบต่อภาพลักษณ์ชื่อเสียงองค์กรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนครับ ถ้ามีช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนหรือการแจ้งเบาะแส ในเรื่องพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับใครก็ตามในองค์กรของเราเนี่ย มันก็จะดีมาก มันก็จะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่กระตุ้นให้พนักงานรู้ว่าบริษัทเนี่ย องค์กรของเราเนี่ยเอาใจใส่ ในเรื่อง ไม่ให้มีการ กลั่นแกล้งรังแกกันในที่ทำงานนะครับบรรยากาศการทำงานด้วยกันผมว่ามันน่าจะดีขึ้นนะอย่างน้อยที่สุดทำในเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วนะฮะ ยากที่จะบอกว่าวิธีการใดที่มันจะจัดการปัญหาในเรื่อง Workplace Bullying ไปได้ โดยสิ้นเชิง แต่ ไม่ลองทำเราก็จะไม่เห็นภาพนะครับหรือลองวิธีการหนึ่งไปแล้วแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ผลเต็มที่ก็ต้อง ไประดมสมองกันไปหาวิธีการใหม่ๆมา และแน่นอนมันไม่ได้อาศัยแต่คนที่ทำงาน HR นะครับ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะคนที่ทำงาน HR เนี่ยเขาจะ ลงมือทำฝ่ายเดียวคนทำงาน Employee Relation จัดการเรื่องนี้ฝ่ายเดียว สำคัญมากคือคนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นผู้จัดการอย่างท่านทั้งหลาย ที่จะต้องมาสอดส่องดูแลพูดคุยหาวิธีการจัดการรวมทั้งการให้คำปรึกษาแนะนำสำหรับน้องๆพนักงานของเราที่มีปัญหาเรื่องแบบนี้ เพื่อให้งานมันเดินต่อไปได้ คนอยู่ด้วยกันทำงานแบบมีความสุขอยู่ในบรรยากาศการทำงานที่ดีเดี๋ยวมันจะช่วยเพิ่ม ผลิตภาพ ของทั้งตัวคนทำงานแล้วก็องค์กรในท้ายที่สุดครับ